สวัสดีค่ะ ป้า
สวัสดีค่ะ วันนี้
<laughs> วันนี้เราก็ขึ้นเขากันอีกแล้วรอบสองนะคะวันนี้งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ดูวิวสวยๆ มุ่งหน้าเข้าป่าเห็ดค่ะ นู่น
แบะ
ดูไอ้แกะสามตัวนั่นข้างบนค่ะ
สี่ตัวกับตัวนี้
สี่ตัวเหรอ
สี่ตัวกับตัวนี้
ใช่กลุ่ม ไอตัวนี้อีกตัวนึงนี่มันใส่เสื้อแกะพอดีเลย มันใส่เสื้อแกะนะมันอย่าใส่เสื้อ ดูสิคะเพื่อนๆ ค่ะ เห็ดปีกนกค่ะ แหม เวลาเราหานะไม่มีนะคะ
แม่
แม่
แม่มันเยอะจริงๆหมา
นี่ค่ะเพื่อนๆ
ไอ้หมาเห็ดปีกนกมันเยอะจริงๆ โอ้กำลังอ่อนๆ
อ่อนๆเลยเนี่ย เก็บไปเผื่อเขาเอา
โอเค
นี่ค่ะเพื่อนๆปีกนกปีกนก โอ้โห นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะนี่ค่ะโอ้ยเก็บเก็บเก็บโอ้ย ไม้ทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ฮะ นี่ค่ะ เผื่อน้องตีมี น้องพึ่งหวาน
เพิ่งเห็นนะคะ
เพิ่งเห็นนะคะเนี่ย โอ้โห
สวยตะมุตะมิเลย มันอาจจะมีพี่ๆน้องๆอยู่แถวนี้นะ
น่าจะนะ
เขาชอบขึ้นตามทางนี้
ยังแข็งกึกค่ะใช้ได้อยู่เลย เก็บเห็ดปีกนกค่ะ จะเอาบอเนาะปีกนกเที่ยวเนี้ย นี่ค่ะ สวยค่ะ ให้วางมาเก็บเห็ดเหลืองตรงนี้ค่ะ นี่เก็บโลดเลยเนาะ เก็บเลยเก็บเลย ว่าเจอพอดีเจอเห็ดเหลืองให้วาเก็บ ป้าเก็บเห็ดปีกนกค่ะ
อ้าว มีเห็ดปีกนกด้วย
โอ้โหมีทั้งหนอนน่ะ โอ้นี่ได้อยู่ค่ะแหมไม่มีหนอนเลย นี่นะคะไม่มีหนอน
ไม่เก็บ
ขอให้เขาออเดอร์ปีกนกเถอะ
เครื่อง
<laughs> มันก็ไม่แก่นะ มันก็ยังอ่อนอยู่นะเนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆ เอา ชมวิวนะคะ อยู่บนยอดเขาค่ะ วิว100 ล้านนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ จะมืดละ นี่ค่ะ มาเจอเห็ดดำ พอดี FC บอกว่าเก็บเห็ดให้ดีๆหน่อย เห็ดขาดเยอะเลยเขาว่าอย่างเงี้ย บอกว่า FC เขาบอกให้เก็บเห็ดดีๆหน่อย เห็ดขาดเยอะเลย นี่ยังเล็กอยู่นะคะ นี่ค่ะเพื่อน มีทั้งเห็ดหนังไก่ เห็ดมันปูเลย แต่เห็ดหนังไก่ให้วาเก็บไป นี่ไงตรงนี้ก็มีหนู
โอ้หนูสะออนบลูเบอรี่อ่ะ สะออนบลูเบอรี่มากเลยป้าก้อย
บลูเบอร์รี่ก็หลาย
คิดถึงเด็กๆจังเห็น
ค่ะเพื่อนๆ โอ้ยไม่ใช่ค่ะ เห็ดผึ้งค่ะละเหนื่อยค่ะ เดินขึ้นขึ้นลงลงก็เหนื่อยละ โอ้โห ดูสิ มันติดราก ติดหญ้า เหนื่อยนะคะเพื่อนๆ โอ้ขาบักใหญ่ค่ะ เจอเห็ดมันปู ดอกเล็กดอกน้อยก็เอาค่ะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็กลุ่มหนึ่ง โอ้ มันยังโตไม่เต็มที่ไง เห็ดดำ วันนี้มารอบสองนะคะวันนี้ โอ้โห เดินทั้งเหงื่อแตกเลย แต่บางทีก็หัวเย็นเจี๊ยบเหมือนกัน หอบรับประทานเลยค่ะเพื่อนๆ มันมีเห็ดดำแต่มันยังไม่โตเต็มที่ไง เก็บไปมันก็ เก็บเห็ดหนังไก่เพื่อนๆ โอ้ยก้มไม่ลง โอ้ยอันนี้มันทิ่มหัว โอ้ย เก็บหนังไก่ให้วาไป โอ้ย นี่ค่ะ ได้ปะไม่รู้ เห็ดหนังไก่หนังไก่หนังไก่ ขาปักใหญ่เลยค่ะ จ๋า วาเขาจะเก็บหนังไก่ไปตากให้ FC โอ้น้ำจิตใจงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ FC อยากกินเห็ดหนังไก่ นี่นะคะ โอ้เห็ดหนังไก่หนังไก่หนังไก่ ได้อยู่ เจอพึ่งขาลายได้ไหมไม่ได้ซะแล้ว ป่านนี้ เนี่ยเดินไปนี่ก็หลังบ้านป้าเลยเนี่ย แต่ว่ามันจะชันหน่อยค่ะเพื่อนๆ ทางลงอ่ะ สามีเคยพามาครั้งหนึ่ง โอ้โห ขาสวยว่ะ ไม่รู้ใครมันมาเดินเหยียบเนี่ยแม่งตีนบอลจริงๆวะ
เหยียบเองหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ยังไม่มา
เหยียบเองหรือเปล่าคะ
ดูดิพวกตีนบอลมันเหยียบสเปนเลย
ลูกแดงก็สวยๆ
ฮะ
ลูกแดงสวยจัง
นี่ค่ะเห็ดดำสวย นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เนี่ยมันทะลุไปถึงหลังบ้านป้าเลยนะป้า นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โห ฮะ อะไรขึ้นเดือนวะ ขึ้นเดือนอะไรของเธอ ขึ้นเดือนอะไร
เห็ดดำไงมันขึ้นเดือนยาว เล็กๆมันยังขึ้น
กำลังตะมุตะมิยังมีอยู่ใช่ไหม หัวเข็มมุดอ่ะ
อีดอง
อีโดอีดง โอ้โห มีค่ะมีค่ะมี เห็ดมีนะคะโอ้โหแต่ขาเขาแข็งดีจังเลยดอกแข็งดีจังนะตะวาเอ้ย ดอกดีว่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเพื่อนเด้งดึงขาเด้งดึงทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย นะคะเด้งดึงค่ะ เยอะเก็บโลดเลย เก็บไปเต็มที่เลย เต็มที่เลยวันนี้ บางทีแบบว่าเก็บเห็ดเป็นขยุมเงี้ยมันก็มีขาดบ้างนะคะเพื่อนๆมีเสียหายบ้างต้องขอโทษขออภัยนะคะ ตรงเนี้ยไม่ค่อยได้มาหรอกเพราะว่า เดินมามันเหนื่อยไง วันนี้เราไม่มีที่ไปกันไงเราก็เลยมา <laughs> เพื่อนๆ เต็มเลยนี่ นู่นไปข้างบนนู่นเลยค่ะ ขาเขานี่แหละขาเขามันขามันไม่อ้วนไง ขาเล็กแต่แข็งแต่เด้งดึงเด้งดึงค่ะเหมือนเห็ดหูหนูเลย ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะ เขาก็อยากมีรายได้ เอ็กซ์ตร้า คุณสามีเขาไม่ให้ป้าขึ้นมา เขาบอกให้ save body แต่อะไรจะห้ามป้าได้ล่ะ คุณสามีเขาก็อยากจะไปยิงนกตกปลาขับมอเตอร์ไซค์เขา ช่วงเนี้ยเขาต้องกอบโกยไงเพราะมันจะหมดแล้วไง มันจะหมดหน้าที่เขาจะต้องขับมอเตอร์ไซค์แล้วหมดละ นี่ค่ะเพื่อนๆ เริ่มมืดมืดแล้วนะคะเนี่ยกี่โมงแล้ววะ กี่โมงแล้ว มัวแต่ไลฟ์สดกันอยู่ค่ะ เมาส์มอยซอย8ค่ะ เรื่องอ่ะเรารอน้องตีกัน สรุปแล้วนางก็ไปช่วยสามีนาง อยู่บนป่า ฮะ อืม นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โหเยอะค่ะเยอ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 ะมากเลยค่ะเพื่อนๆดู ดูนะคะ เก็บสิคะเรา เวลานี้ใครจะรับโทรศัพท์สามีกัน เป็นเวลาที่เรามีความสุขที่สุด <laughs> จ้า ใครเขาจะรับสามีกันล่ะตอนเนี้ย เยอะค่ะเพื่อนๆเยอะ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 จริงๆ นี่แน่หยุมหมดเลยค่ะ โอ้สวยงามค่ะหยุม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  มันยังน้อยอยู่เนาะ อันน้อยก็มีอันใหญ่ก็มีค่ะเราเอาอันใหญ่ๆด้วยล่ะ แต่ป้าก็จะพยายามให้เขาเสียหายน้อยที่สุด ฮะ มันยังน้อยอยู่เลย นี่ค่ะเพื่อนๆ ขออันใหญ่ๆนะคะ ใหญ่ๆก็เก็บไป ค่ะ โอ้โหเห็ดดำเยอะจริงๆนะ อาจารย์ขอให้ได้ออเดอร์นะคะ ออเดอร์เห็ดดำด้วยค่ะ โอ้โห เยอะค่ะข้างบนนี้ดู นี่ค่ะ โอ้โหเยอะจริงเลย เยอะจริงๆค่ะเยอะจริงๆนี่ค่ะ เพื่อน ติดไอ้หญ้าเข้าไปด้วยค่ะถ้าเรา ขนไปทั้งกระจุกเนี่ย เอาหญ้ากลับบ้านด้วยนะคะ